วันนี้ผมก็จะมาเล่นคารีน่าแอสซาซินสายเวทที่มี damage burst โคตรแรง แล้วก็ยังเป็นตัว main ของผมด้วย เกมนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เริ่มมาก็ฟาร์ม buff ก่อนนะครับ ฟาร์ม creep เล็กแล้วก็ไปเก็บปู หลังจากนั้นก็ไหลไปแท็กกลาง แล้วก็ฟาร์มที่แม่น้ำแล้วก็ดูเหมือนว่ากลางทีมตรงข้ามเนี่ยจะแหลมมานะครับผมก็เลยเข้าไปล้วง แต่ว่า support ทีมตรงข้ามเนี่ยก็มาช่วยไว้ได้ทันนะครับ แต่ว่าถึงยังไงเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ เพราะว่าเลนกลางฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้จ่าย spell ไปแล้ว ก็ถือว่าเราคุ้มกว่านะ หลังจากนั้นก็ลงไป gank ล่างต่อครับ carry ทีมตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างจะแหลมเลย แต่ว่า support เนี่ยก็มาช่วยไว้ได้ทันครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ยอมเข้าไปเก็บ kill คาป้อมครับ หลังจากนั้นก็กลับเข้าป่านะครับ ไปฟาร์มให้ตัวเองเนี่ยเวลซีแล้วก็ดูเหมือนว่าเลน carry เนี่ยจะมีเรื่องกันอีกแล้วครับ เห็นเลือด low แบบนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ปล่อยไปแน่ครับ เก็บแท้งแล้วเนี่ยก็ไปเก็บ carry ต่อนะครับ ได้มา สอง kill อิ่มๆครับช็อตนี้ หลังจากนั้นก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเลน carry เนี่ยจะเดือดกันเหลือเกินนะครับ มี fight เกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วแน่นอนครับว่าผมเนี่ยไม่พลาดครับ ผมพยายามจะเข้าไปล้วงเลนกลางนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างจะถึกมาก ไม่มีทางเลยครับที่ผมเนี่ยจะ burst พวกเขาได้ ผมเลยเลือกที่จะล้วงเลนกลางแล้วก็ใช้ skill หนึ่งออกมาเนี่ยน่าจะง่ายกว่าครับ แต่ว่าเหมือนอีกฝั่งเนี่ยจะกัดไม่ปล่อยนะครับ อัลฟาพยายามจะพุ่งมาฆ่าผมนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็จุกได้ และเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่รอช้าครับทำการสวนและเก็บมาหนึ่ง kill ทันที หลังจากอัลฟาตายแล้วเนี่ย support ที่เหลืออยู่คนเดียวเนี่ยก็โดนเก็บไปอีกหนึ่งครับ หลังจากนั้นเราก็ได้เต่าต่อนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยรู้ดีครับว่าใน matchup ที่มันมีแทงเยอะขนาดนี้เนี่ย late game มาเนี่ยผมน่าจะเล่นยากแน่นอนครับ ผมก็เลยพยายามจะทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม การเก็บเหล่าตัวบางๆนะครับให้ไม่มีโอกาสฟาร์ม เวลาเจออัลฟาหรือว่าเจอตัวที่ถึกเนี่ยผมจะหนีทันที เพราะว่าถึงยังไงนะครับผมก็ไม่มีทางที่จะ burst เขาตายได้ แล้วหน้าที่ของเรานะครับก็มีแค่การล้วงตัวบางๆ ปล่อยให้ตัวอย่างอัลฟาเนี่ยเป็นหน้าที่ของ carry แล้วก็คนอื่นในทีมดีกว่าครับ เวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับผมก็ยังทำหน้าที่ของตัวเอง พยายามฟาร์มแล้วก็เก็บ kill นะครับ จนมาถึง fight ชี้ชะตาครับก็คือ fight ของ Lord ซึ่ง Lord นะครับเป็น object ที่สำคัญมากๆ ถ้าได้มาเนี่ยมีโอกาสชนะเยอะ จังหวะนี้เนี่ย support มาตายก่อนคนแรกนะครับ ทีมตรงข้ามเนี่ยก็เลยค่อนข้างจะกดดันมากๆ มากซะจนไม่มอง map แล้วทำให้ผมเนี่ยสามารถแซงหลังได้ จนทำให้เราเนี่ยสามารถชนะ fight Lord แล้วก็เก็บหลอดมาได้ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชัยชนะก็เป็นของเราครับ